สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโดงค่ะ
ผมป๊อปครับ อ่ะเราสองคนเนี่ยเป็นคนสุรินทร์ด้วยกัน เรียนก็เรียนที่สุรินทร์แต่ว่าผมเรียนโรงเรียนสารวิทยาคารโด่ง
เรียนที่โรงเรียนสิรินธรค่ะ
อ่ะเราสองคนก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลย จนกระทั่งอืมเราไปเรียนที่มหาลัย
ก็คือไปเรียนที่ลาดกระบังค่ะ
อ่าเราก็ได้รู้จักกัน
ถามว่าสนิทกันตอนไหนก็คือพูดว่า เอออืมยังไงอะไม่รู้อะแต่ก็คบกันไปเรื่อยๆอะเรื่อยๆเรื่อยๆจนไม่รู้ว่าเราสนิทกันตั้งแต่เมื่อไหร่ดีกว่าเนาะ
อืมใช่ครับ
อืม
ผมเป็นคนชอบตามใจ แล้วเขาอ่ะชอบให้แบบมีคนเอาใจเขา ให้ห้ามคนอื่นขัดเลย
นี่แหละค่ะคนนี้แหละใช่เลย
คือ
ตามใจตลอด ไปอยากไปไหนอยากกินอะไรก็แล้วแต่เธอ
ผมไม่เคยขัดนะ
ก็เลยโดก็เลยชอบชอบชอบจะพาเขาไปไหนมาไหนมากกว่าเพื่อนคนอื่นเรียนจบตัวเองก็ดีกว่า
เราพอเราพอเราเรียนจบ
อืม
อ่าต่างคนก็ต่างไปทำงานนะครับผมก็ทำงานที่ทำงานที่ชลบุรี ส่วนตัวโด่งเขาก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพอ่าทีนี้เราก็ไม่ค่อยได้เจอกันละ
อืม
อ่ะแล้วพอช่วงใกล้รับปริญญาอ่ะก็จะมีมาซ้อมถ่ายลงถ่ายรูป
อ่า
มาทำธุระ
อืม
อ่าในลาดกระบังบ้างก็ก็จะแวะมาเจอกัน
โดก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขานะคะ
ก็ช่วงนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันแต่ว่า
เออ
เออพอมามาได้เจอเขาเนี่ย แล้วมันรู้สึกว่าสิ่งที่มันมันหายไปเมื่อตอนเรียนน่ะมันกลับมาอีกครั้งไงฮะ มันรู้สึกว่า เออได้รู้ได้ฟังเขาคุย รู้รู้สึกดีที่แบบได้อยู่กับเขา ได้มาเจอเขาอีกทีหนึ่งมันทำให้ ส่วนที่ขาดหายผมเนี่ยมันมันเติมเต็มอีกทีหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นผมก็ยัง
ยังไม่ได้คิดอะไร
ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าความรักหรือเปล่านะว่าว่าผมชอบเขาหรือเปล่าแต่บางที ด้วยเราห่างบ้างมาอยู่กับเขาบ้างห่างบ้างอยู่กับเขาบ้างทำให้รู้สึก รู้สึกชัดเจนอีกอีกครั้งหนึ่งอะว่าคงแค่ละถ้าถ้าจะจีบเขามาเป็นแฟนสักคน
เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
แต่ว่าตอนที่ตอนที่เขาบอกว่าเหมือนกับว่าเขาจะมาชอบเรานี้เออโด่งก็รู้ก่อนหน้าไม่นานนะคือว่าตามปกติแล้วผู้ชายคนนี้ก็จะโทรศัพท์คุยกับเราไว้แหละเป็นปกติก็เหมือนเพื่อนก็เพื่อนธรรมดาตามที่เขาเคยทำยังไงก็อย่างนั้นแต่ว่ามีมีพักหนึ่งก็คือเขาจะแบบดูห่วงใยเราเกินเพื่อนแล้วก็เลยอืมเขาชวนไปเที่ยว
อืม
โด่งก็เลยตัดสินใจไปเที่ยวกับเขา
ที่กาญจนบุรีนะ
อ่า ไม่ใช่ราชบุรีไม่ได้ไปไม่ใช่แล้วไม่ใช่ผิดที่เว้ย
เออ อ่ะแล้วก็เดินทางไปไปปกติไประหว่างนั้นเขาระหว่างบนรถเขาปวดท้องมาก
อืมใช่ใช่ไม่สบาย
เป็นโรคกระเพาะ อืมผมก็ take care ดูแลเขาแบบนิดนึงมากกว่าเพื่อนนิดนึง
อ่าปรากฏว่าขากลับด้วยความที่โด่งเป็นคนที่ใจร้อนอยากรู้อะไรเร็วเขาไม่พูดสักทีว่าเขาอะชอบโด่งโด่งก็เลยหันหน้าเลยหันหน้าหันหันขวาไปถามเขาเลยใช่ไหม
ถามว่า
มึงอย่างนี้ด้วยถามอะไรหน่อยดิ
อืม
มึงชอบกูปะวะ
อืมใช่
มั่นใจนะ
มั่นใจ
กลับไปคิดใหม่อีกทีดีไหมเพราะว่าถ้ามึงตัดสินใจเป็นแฟนกับกูแล้วอะห้ามเลิกกับกูนะห้ามทิ้งกูนะเพราะว่าคบกูอะคบเล่นๆไม่ได้
อืม
กลับไปคิดใหม่ดีไหมแล้วค่อยบอกกูไม่ว่าหรอกพูดอย่างนี้เลยแล้วเต็งแต่ว่าอะไร
ผมก็เงียบไปสักพักหนึ่งแล้วก็ตอบว่าอืมกูก็รู้มึงเป็นยังไงคบกันมาตั้งสี่ปีแล้วคบกันแบบเป็นเพื่อนนะฮะสี่ปีคือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วว่าใครเป็นยังไงผมเป็นยังไงเขาเป็นยังไงทำให้เราไม่ต้องมาศึกษาอะไรกันมากแล้วครับคือนิสัยดีๆแย่ๆคือเรารู้กันหมดว่าเป็นยังไงพอเราได้เป็นแฟนกันละมันมันได้อยู่ห่างกันอะเขาก็อยู่สุรินทร์ผมก็กลับมาทำงานที่ชลบุรีเหมือนเดิมแล้วบางทีมันก็มีโอกาสน้อยที่จะเจอกันอย่างกลับบ้านอย่างบ่อยเลยกลับสุรินทร์อย่างบ่อยคือเดือนละครั้งเจอแค่เดือนละครั้งเนี้ยมันทำให้บางทีเราก็ทะเลาะกันบ่อยเพราะความไกลกันอะไรเงี้ย
ทะเลาะกันแทบทุกวันด้วยความที่ไกลกันไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจกันนะแต่ตรงที่ว่าด้วยความที่ไกลกันมากกว่าคบกันได้สองปีอะค่ะแล้วปอเขาก็ทำงานที่
อืม อืม
แอล จี อะหัวหน้าปรากฏว่าหัวหน้าเขาก็แบบว่าเรียกว่าไปคุย
อยากจะให้ผมไปอยู่ที่เกาหลี
อยากจะให้ปอไปทำงานที่เกาหลีแต่ว่าต้องไปสองป
สองปี
ีเพราะเขาก็มาบอกโดงโดงก็บอกว่า
อืม
ถ้าตัวเองไปอ่ะตัวเองเลิกกับเขาดีกว่า
จริงๆก็เสียดายโอกาสนะฮะแต่ว่า โอกาสของเราบางทีมันก็มาเรื่อยๆแต่ว่าสำหรับ
แล้วแต่แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะของชีวิตแต่
แต่ว่าแต่ว่าผู้หญิงดีคนหนึ่งเนี่ย มัน มันน่าจะหายากกว่านั้นมากอะครับ คือผมไม่อยากเสียเขาไป ผมก็เลย ไปบอกปฏิเสธหัวหน้าว่าไม่ไปแล้ว อืม ผมก็เลยมาบวช กลับมาบวชที่สุรินทร์ พอบวชเสร็จแล้ว แล้วก็คุยกันเรื่องแต่งงาน ทางหลวงเขาก็อยากให้ผมกลับมาช่วยธุรกิจที่ร้านมากกว่า เพราะเขาทำคนเดียวผู้หญิงคนเดียว มันคุมลูกน้องลำบาก ก็คือถ้าเกิดว่าเราเราจะเหนื่อยเนี่ย เราควรจะมาเหนื่อยด้วยกันตั้งแต่แรก
ใช่ เราไม่ควรปล่อยให้คนใดคนหนึ่งอ่ะ
เหนื่อยแล้วก็ลำบากกว่า แล้วผมก็ไม่อยากกลับมาปุ๊บเป็นเถ้าแก่แบบสบายๆเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ไม่ใช่ มันมันก็ควรจะเหนื่อยตั้งแต่แรกด้วยกัน
เพราะโดคิดว่าบางทีนะ คนเราที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้อะ ถ้าเราเป็นแฟนกัน เราเริ่มต้นจากความลำบากด้วยกัน แล้วถ้าเราสักวันหนึ่งอะถ้าเราทะเลาะกันทะเลาะกันอย่างรุนแรง แล้วเราก็กลับมาคิดถึงวันนั้นอะทำให้เราแบบ
เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวง เกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้ เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ
เราก็เลยคุยกันถึงเรื่อง ถ้าจะกลับไปอยู่สุรินทร์เนี่ย มันอย่างน้อย เราก็ต้องแต่งงานกันก่อน ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจด้วยกัน
ใช่
อืม ก็เลยบอกกับทางบ้านว่าเออเนี่ย ผม อยากแต่งงานแล้ว อยาก อยากสร้างครอบครัว อยากมีครอบครัวแล้ว ก็เลยไปบอกแม่ให้ <laughs> มาขอสาวให้หน่อย
ตั้งแต่รู้จักกับป๊อปมาเจ็ดปีแล้ว ตั้งแต่วันแรกอะที่เขาเป็นเพื่อนกับกับเรายังไงอะทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่แค่เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟน โด่งคิดว่าโด่งคิดถูกนะ ที่โด่งอะตัดสินใจ ที่จะเลือกป๊อป แล้วก็อยากอยู่กับป๊อปตลอดไป
ถ้าดูภายนอก เขาจะเป็นคนที่เข้มแข็งมาก แต่ว่าโดยลึกจิตใจเขาเนี่ย เขาเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอ น่าทะนุถนอมคนหนึ่ง แล้วด้วยจุดนี้นี่เองที่ ที่รู้ว่าเขามีปัญหาการงานของเขามากเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ ไม่กลับมาช่วยเขา ไม่กลับมาบริหารธุรกิจด้วยกันกับเขาเนี่ย ผมคิดว่าคงเป็นผู้ชายที่ไม่ได้เรื่อง ถ้าเกิดไม่รีบกลับมาช่วยเขาทำงาน ผมก็ อยากลำบากไปด้วยกันดีกว่า อยากช่วยกันทำงาน อยู่กันตั้งแต่ลำบากนี่แหละ ยิ่งลำบากยิ่งรักกันนะฮะ ผมก็เลย ตัดสินใจที่จะมาแต่งงาน มาใช้ชีวิตคู่กับเขา เพราะผม ไม่ให้เขาเหนื่อยไปคนเดียวไปมากกว่านี้แล้ว
รู้ตัวหรือเปล่าว่าเธอโชคดี ที่เธอได้มีคนอย่างฉัน ให้เธอทุกอย่างอย่างที่ไม่เคยจะมีใครที่ไหน จะทุ่มเทให้ได้ยิ่งใหญ่เท่าฉัน oh.
ที่จริงไม่อยากจะพูดเท่าไหร ว่าเธอควรขอบใจฉัน ที่ยังเฝ้าทนอยู่เพื่อเธอมาก็ยังไม่ไปไหน แม้มีคนที่ดีกว่าเธอตั้งมากมายโอ้
ในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าฉัน คนที่คอยบอกว่ารักเธอมากเท่าไร
ฉันก็รักเธอยิ่งกว่าใคร
แต่ฉันรักเธอจนหมดใจ จะบอกว่าในโลกนี้ ยังจะมีใครดีกว่าไหม ไม่ต้องคอยไปเฝ้ามองที่ใครต่อไป
ไม่ต้องมองให้มันเหนื่อยใจ
ถึงว่าเธอจะไปตามหาเท่าไร ก็ไม่เจอ